วันนี้มาลองทำโจทย์ won't กับ wouldn't ละกันนะครับ ว่า 2 คำนี้ใช้ยังไงนะครับ แตกต่างกันยังไง ใช้กับประโยคแบบไหนได้บ้างนะครับ Won't ย่อมาจาก will not นะครับ ส่วน wouldn't เนี่ยมาจาก would not นั่นเองนะครับ วันนี้มีโจทย์ง่ายๆ 5 ข้อให้เราได้ฝึกทำด้วยกันนะครับ เป็นการทบทวนความรู้นะครับ หรือเป็นการเพิ่มความรู้ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ ขอช่วยกดไลค์ให้1ทีเพื่อจะมีคนเห็นคลิปนี้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ มาดูข้อแรกนะครับเขาบอกว่า the store blank open until 10 a.m. ต้องใช้อะไรครับระหว่าง won't open หรือว่า wouldn't open ต้องใช้อะไรดีครับ The store won't หรือ wouldn't ครับ ตอบข้อ A ถูกต้องนะครับ The store won't open until 10 a.m. แปลว่า ร้านค้าเนี่ยจะไม่เปิดจนกว่าจะ 10 โมงเช้านั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ won't นะครับ ย่อมาจาก will not นะ แปลว่าจะไม่นะครับ ใช้กับสิ่งที่แน่นอนว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ อย่างตรงนี้ก็คือ ร้านค้าจะไม่เปิดแน่นอนนะครับ จนกว่า until นะครับ จนกว่าจะถึง 10 โมงเช้า อันนี้เป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนแบบนี้ก็ใช้ won't นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม I won't be at work tomorrow. I have a doctor's appointment. แปลว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะไม่ไปทำงานนะ อันนี้คือแน่นอนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าฉันเนี่ยมีนัดกับหมอแล้วนะครับ แบบนี้ก็ไปทำงานไม่ได้แน่นอน เพราะว่านัดกับหมอไว้แล้วนะครับ แบบนี้ใช้ won't หรือ He won't accept the offer unless we lower the price. เขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอนะครับ จนกว่า unless นะครับ เราจะปรับลดราคาลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนคืออะไรครับ จะไม่ยอมรับข้อเสนอแน่นอนนะครับ จนกว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแบบนี้ก็ใช้ won't หรือ I won't be able to meet you today. Rain check. ฉันจะไม่สามารถไปพบคุณวันนี้ได้นะครับ เป็นการ confirm แล้วว่าวันนี้ไม่ว่างจริงๆ วันนี้ติดงานจนถึงเย็นเลยนะครับ แล้วก็ถามว่า rain check แปลว่าคราวหน้าได้ไหมนะครับ เป็นการถามว่าเลื่อนได้ไหม หรือว่าเลื่อนเวลาไปครั้งหน้าได้ไหมอย่างเงี้ยครับ rain check นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ บอกรู้ตัวเองแล้วว่าฉันยุ่ง ฉันไม่ว่างนะครับ ก็เลยบอกว่า I won't be able ฉันไม่สามารถไปเจอคุณได้เลยนะครับ แบบนี้ใช้ won't นะครับ กับสิ่งที่แน่นอนว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ He said the meeting blank finish before 5 ต้องใช้อะไรครับ ระหว่าง won't finish หรือว่า wouldn't finish เอ๊ดูประโยชน์แล้วตอบอะไรดีครับ ตอบข้อ ข้อ B ถูกต้องนะครับ He said the meeting wouldn't finish before 5 แปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่าการประชุมเนี่ยจะไม่เสร็จก่อน 5 โมงเย็นนั่นเองนะครับข้อนี้ใช้ wouldn't นะครับกับสิ่งที่จะไม่ทำในอดีตนะครับ คือเป็นรูปอดีตของ won't นั่นเองนะครับ เราใช้ won't หรือ will not เนี่ยกับสิ่งที่เราจะไม่ทำในอนาคตใช่ไหมว่าเอ้ยฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงอดีตเนี่ยว่าในอดีตเคยพูดอะไรไว้นะครับ ก็คือใช้ wouldn't แทนนะครับ เพราะอะไร ตรงนี้มีคำว่า he said นะครับ ตรงนี้เป็น past simple นะครับ เป็นช่อง 2 เนาะเขาบอกว่าในอดีตนะครับ เขาเคยบอกว่าการประชุมนี้จะไม่เสร็จจนกว่าจะ 5 โมงนั่นเองนะครับ ก็ใช้ wouldn't นะครับ ไม่ใช่ won't เพราะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม They insisted the issue wouldn't be resolved quickly. พวกเขายืนยันว่านะครับ insisted ก็เติม ed เห็นไหมเป็นอดีตนะครับ พวกเขายืนยันว่าเรื่องนี้หรือปัญหานี้เนี่ยจะไม่ถูกแก้ไขในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับquickly ก็เร็วๆนี้เนาะ resolve ก็คือแก้ไขนะครับ ต่อมา She promised the financial aid wouldn't be delayed. เธอสัญญาว่าเงินช่วยเหลือเนี่ยจะไม่ล่าช้านะครับ promise ก็ ed เนาะเป็นอดีตนะครับ เธอเคยพูดไว้ว่าเงินช่วยเหลือเนี่ย financial aid เนี่ยจะไม่ล่าช้าหรือ delay นั่นเองนะครับ หรือ They warned me the flight wouldn't be on schedule. พวกเขาเตือนฉันว่านะครับเป็น ed นะในอดีตนะครับ เตือนฉันว่าเที่ยวบินเนี่ยจะมาไม่ตรงเวลานะครับon schedule ก็คือตรงเวลาเนาะ wouldn't be on schedule ก็แปลว่าจะมาไม่ตรงเวลานั่นเองนะครับจำไว้นะครับใช้ wouldn't นะครับกับสิ่งที่จะไม่ทำเป็นเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองนะครับ ข้อ 3 ครับ That's it. I blank help you anymore. เป็นประโยคที่แบบว่า โอ้ ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วนะครับ ใช้อะไรดีครับ I won't help you anymore หรือว่า I wouldn't help you anymore ต้องใช้อะไรเลยครับ ประโยคแบบนี้เคยได้ยินไหม เหมือนประโยคแบบบ่นนะครับ ไม่ไหวแล้วพอแล้วนะครับ ใช้อะไรดีครับ ตอบข้อ A ถูกต้องนะครับ That's it. I won't help you anymore. แปลว่า พอแล้วพอกันทีนะครับ ฉันจะไม่ช่วยคุณอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ ข้อนี้ใช้ won't นะครับ กับการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทันทีนะครับ อาจจะแบบว่าโอ้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็โดนปฏิเสธนะครับ หรือว่าเขาไม่ยอมทำตามที่เราบอกเลยนะครับ ดังนั้นฉันก็โอเค จากนี้ไปจะไม่ทำสิ่งนี้แล้ว คือจากนี้ไปจะไม่ช่วยคุณอีกแล้วนะครับตัวอย่างเพิ่มเติม No, I won't do it. ไม่ ฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นนะครับแบบนี้ก็คือตอบทันทีเลยว่าจะไม่ทำสิ่งนั้นนะครับ ไม่ต้องใช้ wouldn't นะครับ ใช้ won't ว่าหลังจากนี้จะไม่ทำสิ่งนั้นอีกนะครับ หรือ I'm so stuffed I won't have any dessert. ฉันอิ่มมากเลยนะครับ stuffed ก็เหมือนตุ๊กตาที่มันยัดไส้เข้าไปยัดนุ่นเข้าไปนะครับ มันพองมันแน่นนะครับ เหมือนท้องนี่มันป่องมันหมดแล้วนะครับ อิ่มมากนะครับ ฉันจะไม่กินของหวานแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วไม่มีที่จะยัดลงไปแล้วนะครับ แบบนี้ก็ใช้ won't หรือ It's been 2 hours I won't wait for him any longer. นี่มัน 2 ชั่วโมงแล้วนะ ฉันจะไม่รอเขาแล้วนะครับ ก็คือรอมา 2 ชั่วโมงแล้ว โอเค พอละ จากนี้ไปฉันจะไม่รอเขาอีกแล้วนะครับ แบบนี้ก็ใช้ won't นะครับ เพื่อบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ทำอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับ สังเกตว่าจะมักจะมีคำสร้อยก่อนหน้าเนาะ อย่างเช่น that's it โอเค พอละ หรือ no นะครับ หรือว่า โอ้ ฉันอิ่มแล้วนะครับ หรือ โอ้ 2 ชั่วโมงแล้วนะ จากนี้ฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วนั่นเองนะครับ ข้อ 4 ครับ I asked Jim to join our dinner but he blank come ใช้อะไรดีครับ ระหว่าง but he won't come หรือว่า but he wouldn't come ตอบอะไรดีครับ ดูรูปประโยคแล้ว ตอบข้อ B ถูกต้องนะครับ I asked Jim to join our dinner but he wouldn't come แปลว่า ฉันชวนจิมมากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ แต่เขาไม่ยอมมาใช้ wouldn't นั่นเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าใช้ wouldn't กับสิ่งที่ไม่ยอมทำในอดีตนะครับ จะแปลว่าไม่ยอมจุดๆๆนะครับ สังเกตว่าข้อนี้มีอดีตคืออะไรครับ I asked Jim นะครับ ask เติม ed เห็นไหมครับ เป็นอดีตนะ ฉันถามเขาแล้วนะครับ ถามไปก่อนแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ผลที่ตามมาคือเขาไม่ยอมมานะครับ ก็ใช้ wouldn't come นั่นเองนะครับ ขอแล้วชวนแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมมานั่นเอง ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ When I was young my mother wouldn't let me stay up late. ตอนฉันเป็นเด็กๆเนี่ย แม่ไม่ยอมนะครับ ให้ฉันนอนดึก อันนี้เกิดขึ้นตอนไหนครับ เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ใช้ wouldn't นั่นเองนะครับ หรือ She was angry and wouldn't talk to me for a whole week. <laughs> โห เธอโกรธนะครับ และไม่ยอมคุยกับฉันหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ไม่ยอมทำอะไรบางอย่างนะ สังเกตว่ามี was เห็นไหม นี่ก็ was เหมือนกันนะครับ ใช้กับ wouldn't นะครับ อดีต หรือ I asked him to fix the faucet but he wouldn't help me. ฉันขอให้เขาซ่อมก๊อกน้ำนะครับ คือ faucet นะครับ แต่เขาไม่ยอมช่วยฉัน อันนี้คืออดีตเห็นไหม asked เหมือนกันนะครับ แบบนี้อดีตนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ เพื่อบอกว่าไม่ยอมทำอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ยอมมา ไม่ยอมให้นอนดึก ไม่ยอมคุยกับฉันนะครับ หรือไม่ยอมช่วยฉันนั่นเอง ข้อสุดท้ายครับ I promise I blank tell anyone your secret ต้องใช้อะไรครับ I promise I won't tell หรือว่า I promise I wouldn't tell ต้องใช้อะไรดีครับกับประโยคแบบนี้ ตอบข้อ A หรือ B ครับ ตอบข้อ A ถูกต้องครับ I promise I won't tell anyone your secret แปลว่าฉันสัญญาว่าจะไม่บอกความลับของคุณกับใครนั่นเองนะครับใช้ won't นะครับกับการให้คำสัญญานะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ I promise ฉันสัญญานะครับว่าจากนี้ไปฉันจะไม่บอกใครเกี่ยวกับความลับของคุณนั่นเองนะครับ หรือตัวอย่างเพิ่มเติม This won't happen again. You have my word. เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ฉันสัญญานะ You have my word ก็คือว่าคุณเชื่อคำพูดของฉันได้เลยนะครับ หรือแปลง่ายๆว่าฉันสัญญานั่นเองนะครับ รับปากแล้วนะครับนะจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ ใช้ won't หรือ Don't worry, I won't forget your birthday. ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะไม่ลืมวันเกิดของเธอหรอกนะก็สัญญานะครับว่าจะไม่ลืมแน่ๆนะครับ จากนี้ไปจะไม่ลืมวันเกิดของเธอแน่ๆนะครับ หรือ Trust me, I won't let you down นะครับ ฉันสัญญานะ เชื่อฉันสิ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับเป็นการให้คำสัญญาหรือว่ารับปากอะไรบางอย่างว่าจะไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ won't นั่นเองนะครับ ว่าจะไม่บอกความลับกับใครนะครับ จะไม่เกิดขึ้นอีก จะไม่ลืมวันเกิดนะครับ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังนั่นเองนะครับ มาดูสรุปกันครับ ใช้ wouldn't นะครับ หรือ would not กับสิ่งที่จะไม่ทำในอดีตนะครับ คือรูปอดีตของ won't นั่นเองนะครับ เช่น She promised the financial aid wouldn't be delayed. เธอสัญญาว่านะครับเงินช่วยเหลือเนี่ยจะไม่ล่าช้านะครับ สังเกตว่าเป็นรูปอดีตใช่ไหมเพราะอะไรครับ เพราะว่า promise เติม ed นะครับ เธอพูดสิ่งนี้เอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นอดีต พูดไว้ว่าสัญญาไว้ว่าจะไม่ล่าช้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับใช้ wouldn't กับสิ่งที่ไม่ยอมทำในอดีตเหมือนกันนะครับ จะแปลว่าไม่ยอมนะครับ เช่น I asked him to fix the faucet, but he wouldn't help me. ฉันขอให้เขาช่วยซ่อมก๊อกน้ำแต่เขาไม่ยอมช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต คือไปขอแล้วไปขอความช่วยเหลือแล้ว แต่ผลที่เกิดขึ้นคือเขาไม่ยอมช่วยฉันเป็นอดีตนะครับ ใช้ wouldn't นั่นเอง ต่อมาครับใช้ won't กับสิ่งที่แน่นอนว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เช่น I won't be able to meet you today. Rain check.
ฉันจะไม่สามารถพบคุณได้ในวันนี้นะครับ เพราะว่ายุ่งมากหรือว่าตารางไม่ได้แล้วแล้วแต่นะครับ เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าจะไม่สามารถพบได้แน่ๆนะครับ ใช้ won't นะครับ แล้วก็ rain check คือคราวหน้าได้ไหมนั่นเองนะครับ ต่อมาใช้ won't กับการตัดสินใจที่เกิดขึ้นทันทีนะครับ ว่าจากนี้จะไม่ทำสิ่งนั้นแน่ๆนะครับ เช่น No I won't do it ไม่ฉันจะไม่ทำนะครับอาจจะขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างก็ไม่ฉันจะไม่ทำแล้วนะครับ ก็ใช้ won't กับสิ่งที่ตัดสินใจทันทีว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ ต่อมาครับใช้ won't กับการให้คำสัญญานะครับ เช่น This won't happen again you have my word เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับเป็นการสัญญาว่าโอเค จะไม่ทำผิดอีกแล้วนะครับ ฉันสัญญาหรือ you have my word นั่นเอง มีการบ้าน1ข้อนะครับ ให้เวลา 10 วินาทีพิมพ์ตอบตอนนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า he mentioned that it blank take long ต้องใช้อะไรครับ ระหว่างข้อ A ครับ wouldn't take long ถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกพิมพ์ A ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าข้อ B ครับ it won't take long ถ้าคิดว่าข้อนี้ถูกก็พิมพ์ B ในคอมเมนต์เลยนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยบอกว่ามันจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับต้องใช้อะไรดีครับ wouldn't หรือ won't นะครับ ถ้าคิดว่า wouldn't พิมพ์ A นะครับ ถ้าคิดว่า won't พิมพ์ B นะครับ ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปเฉลยให้นะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนในการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ ขอให้เก่งขึ้น พูดอย่างมั่นใจขึ้นทุกๆวันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ